พ.ศ. 2489เห็นข่าวใครฆ่าในหลวง คนให้สงสัยอยู่ในสวงคดีดังแต่ยังลับลวงใครฆ่าในหลวงรัชกาลที่8ใครฆ่าในหลวงรัชกาลที่8
ทีนี้เรากลับมาเข้าประเด็นหัวข้อวันนี้นะครับครั้งที่แล้วเราพูดว่า ปอกเปลือกภูมิพล วันนี้ก็ตั้งชื่อว่า เปิดหน้ากากภูมิพลคนดีแบบไหน วันนี้เนี่ย บทที่หนึ่งเราจะพูดถึง การเป็นกษัตริย์ของภูมิพล โชคดีที่ได้เป็นกษัตริย์เพราะกระสุนแค่นัดเดียว วันนี้จะมาคุยเรื่อง กรณีสวรรคตของในหลวงอนันต์ แต่มันจะมีความแตกต่างจากที่เคยคุยมานะครับ คือมันจะมีข้อโต้แย้ง ที่บรรดาอูต้าโรยลิสหรือพวกคลั่งเจ้าเนี่ยมักจะเถียง เอาเรื่องโกหกมาเถียงเถียงได้ทุกเรื่องครับ ซึ่งมันเป็นตรรกะแล้วบางคนพิมพ์เป็นหนังสือนะ โต้แย้งไปตุเป็นตะว่าเนี่ยในปีดีเนี่ยปลงพระชนยังไงยังไงยังไงนะ พบหลักฐานใหม่ล่าสุดเลยปีดีเป็นคนทำ วัฒนชัยศรีเวชคุณรู้คนนี้อ้างคุณรู้คนนี้อ้างชื่อครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องโกหก เพราะเรื่องจริงๆเนี่ย โดยหลักการแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ถ้าท่านทั้งหลายที่ยังจงรักภักดีอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าคิดว่าเป็นภูมิพล อย่าคิดว่าเป็นประเทศไทยนะครับ กรณีแบบนี้น้องเดินเข้าไปในห้องแล้วมีเสียงปืนและพี่ตายแล้วก็น้องก็ได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเนี่ย ไม่ว่าสมัยไหนนะสมัยที่ยังไม่มีปืนถือดาบ หรือสมัยที่มีปืนหรือมีแสงเลเซอร์นะครับ คือมันเป็นเรื่องปกติว่าคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งได้ครองอำนาจ แล้วที่สำคัญก็คือว่าโดยหลักการสืบสวนสอบสวนเนี่ย มันมีหลักง่ายๆครับว่าณเวลานั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหน เรื่องนี้สำคัญที่สุดนะครับ เวลาเกิดเหตุเนี่ย 9:20 น.ของวันที่ 9 มิถุนายน 2489 วันเวลานั้นน่ะ ใครอยู่ตรงไหน อันเนี้ยแค่นี้จบไม่ต้องถามเรื่องอื่น อย่าไปนอกเรื่องโยโยเยเยวันที่13พระองค์จะไม่เสด็จ ปีดีเอารถไปใช้ไอ้เฉลียวไม่เคารพในหลวงไอ้ชิดอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ได้เป็นเวร ได้ยินการวางแผนไม่ต้องพูดนะครับ เพราะเรื่องทั้งหมดมันมีอยู่นิดเดียวว่า 9:20 น.วันที่9มิถุนายน 2489 เนี่ย ใครอยู่ตรงไหนตรงนี้มันจบแล้วแค่นี้พอซึ่งมันเกี่ยวกับการยิงในหลวงนะ การปลงพระชนการทำให้ในหลวงอนันต์สวรรคตเนี่ยมันมีประเด็นเดียวครับว่า วันเวลานั้นใครอยู่ตรงไหนพิสูจน์ให้ได้ คนที่จะเข้าไปในห้องมันก็มีคนเดียวคือพระอนุชา อย่าลืมนะครับการเป็นกษัตริย์กับเป็นพระอนุชามันคนละเรื่องนะ รัชกาลที่8เสด็จสำเพ็งเนี่ยทุกคนก็พูดได้รอ8ไม่มีใครพูดถึงรอ9นะรอ9ยังไม่มีนะครับ เป็นน้องนี่แทบจะไม่มีความหมายเลยแต่มีความหมายมากเมื่อพี่ตาย มันพิรุธมันสารพัดจะพิรุธเนี่ย คุณจะปิดตาปิดหูปิดปากคุณก็เห็นคุณก็ได้ยินนะ ยิงกัน 9:10 น.หมอนิดอธิบดีกรมการแพทย์ไปถึงห้องพระบรรทม 10 นาฬิกาประมาณ40 นาทีปรากฏว่า พระศพถูกล้างทำความสะอาดหมดแล้ว เก็บใหม่หมดเลยท่าทางจับยกไปปืนถูกเก็บเข้าลิ้นชักห้องนอนถูกกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดเอี่ยมเฟ้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ขอโทษเหมือนโรงแรมเวลาเราเช็คเอาท์แล้วเขาทำห้องนะ ทำห้องใหม่อย่างนั้นน่ะ ใครเป็นคนทำครับ สังวานครับแม่ของรัชกาลที่8รัชกาลที่9เป็นคนทำ สังวานเป็นคนไม่รู้เรื่องสังวานเรียนพยาบาลนะ ไม่รู้เหรอ กรณีแบบนี้มันต้องคงหลักฐานเอาไว้ให้ได้มากที่สุด สำหรับชันสูตรครับ หรือหมอพรทิพย์ว่ายังไงชันสูตรได้ไหมนะฮะ <laughs> หมอพรทิพย์ มันทำตรงกันข้ามมันทำลายหลักฐานให้มากที่สุดอะ ผ้าปูที่นอนเปลี่ยนใหม่หมด ชุดเดิมเอาไปฝังที่สนามกอล์ฟไปฝังเลยนะ อ้างไงครับพระชนีอ้างว่าสงสารลูกพระภาพมาดูจาก ในหลวงอานันท์สวรรคต9 มิถุนายนวันนั้นทั้งวันไม่มีการชันสูตรพระศพเลย หมอไปถึงยืนดูเฉยๆครับ เพราะอะไรเพราะเสด็จในกรมรังสิตรุศักดิ์บอกว่า ให้อยู่เฉยๆอย่าลบหลู่พระเกียรติยศ รัชกาลที่8ตายไปแล้วนะให้ดูเฉยๆอย่างมากก็จับชีพจรครับ ก็ตายไปแล้ว แล้วยังไง คือเรื่องของเรื่องนะ มันต้องดูว่าใครฆ่าไอ้ใครทำอะไรอย่างอื่นไม่มีความหมายนะต้องใครยิง ใครยิงในหลวงแล้วการแตกกระจกใครยิงครับ มันก็มีคนเดียวที่จะยิง ไอ้เรื่องแค่นี้ทำไมต้องทำให้มันลี้ลับพวกกษัตริย์เนี่ยราชวงศ์พยายามทำให้การสวรรคตเป็นเรื่องลี้ลับ โคตรจะลี้ลับซึ่งมันไม่ลี้ลับมันเห็นเห็นเนี่ย ยังไงก็เห็นมันจะเอาใครแอบเข้าไปยิงยิงแล้วมันหลบไปไหน มันหลบได้เลยอยู่ชั้นสองอยู่ในพระบรมราชวังนะ ที่ที่นอนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นโรงแรมอยู่กลางทุ่งไม่ใช่นะครับ อยู่ในพระบรมราชวังที่เราเรียกว่าวัดพระแก้วอ่ะ อยู่ชั้นสองมันมีตั้งกี่ชั้น แล้วไปยิงออกมาได้ยังไงมหาดเล็กก็เฝ้าอยู่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเห็นชัดว่าทำอะไรตั้งแต่ต้น เสร็จแล้วคนที่เห็นโดนประหารหมดเลย ทั้ง ชิดบุตรเฉลียวซึ่ง ข่าววงในว่าแอบอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ในห้องนอนของสังวาน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้อย่ามีอคติอย่าไปเชียร์ครับ อย่าไปรักในหลวงรักสถาบันไม่เกี่ยวหรอกคือเอาจริงๆว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้น ก็คือชัดๆก็คือยิง มันจะเป็นคนอื่นเข้าไปไม่ได้เด็ดขาด ทีนี้ยิงยังไง เล่นปืนแล้วยิงปืนลั่นเหรอไม่ใช่ครับ นายแพทย์สุดแสงวิเชียร ตรวจสอบพบบาดแผลเป็นรอยกดกระบอกปืนเป็นวงกลมนะครับ มันไม่ได้ล้อเล่นมันปืนจ่อ ยิงแล้วเป็นรอยไหม้เป็นวงกลมอ่ะ เอาปืนกระชับลงที่หน้าผากจ่อหัวกดยิงที่หัวนะครับ ไม่ได้ห่างๆนะกดลงไปแล้วยิงอ่ะ ไม่ปรากฏว่ามุ้งมีรอยทะลุไม่มีรูครับแสดงว่าต้องเปิดเข้าไปแล้วยิง ยิงก็ต้องคนรูปร่างสูงหน่อยแขนยาว เพราะขอบเตียงกับบาดแผลห่างกันประมาณ2 ฟุต เพราะฉะนั้นที่ว่าวัชรชัยไปยิงเป็นไปไม่ได้เลย ทีแรกเลยพยายามประโคมว่า เรียกวัชรชัยสิทธิเวชราชองครักษ์เป็นคนยิงปีดีสั่งมายิง พูดเป็นตุเป็นตาซึ่งเป็นไปไม่ได้เขาไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคนที่ยิงคือภูมิพลพูดง่ายๆพยายามเป็นเดือดเป็นแค้นต้องเอามาลงโทษให้ได้รัฐบาลทำไมปกป้องทำไมไม่เปิดเผยความเป็นจริง เพราะรัฐบาลมันใจดีมันรู้ว่าคนยิงก็คือน้องชายแหละ เอาความใจดีมาให้ร้าย ที่สำคัญสรุปได้ตรงนี้เลยนะไม่ต้องพูดให้มันยาว ไปสอบปากคำปรากฏว่า ทุกคนที่อยู่ในวังบรมพิมานที่ประทับรัชกาลที่8ได้ยินเสียงปืนกันทุกคนครับ คนอยู่ชั้นบนชั้นล่างได้ยินหมด แต่คนอยู่ชั้นเดียวกันชั้นสอง ภูมิพลกับสังวานเขาบอกเขาไม่ได้ยิน คนอื่นอยู่ชั้นอื่นยังได้ยินเนี่ย และที่ชัดเจนคือพี่เลี้ยงเนื่องเนี่ยไปเก็บที่นอนในห้องภูมิพล เก็บอยู่ประมาณ20 นาทีก่อนมีเสียงปืนดังพอเปี้ยงปุ๊บก็ไม่เห็นภูมิพลครับ แต่ภูมิพลไปบอกว่า ตอนมีเสียงปืนน่ะตัวเองอยู่ในห้อง เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็จบแล้วครับว่าคุณโกหกทำไม ภูมิพลต้องโกหกว่าตัวเองอยู่ในห้องซึ่งไม่ได้อยู่ในห้องเพราะคนไปเก็บที่นอนนะเขาบอกเขาไม่เห็น แล้วอยู่ไงถึงไม่เห็นไปอยู่ใต้เตียงอ่ะ แล้วทำไมต้องโกหกด้วย คนที่โกหกมีอยู่สองสามคนนะคนแรกคือภูมิพล ภูมิพลบอกอยู่ในห้องตัวเองซึ่งไม่ได้อยู่เพราะคนเก็บที่นอนไม่เห็น คนที่โกหกอีกสองคนคือนายชิดนายบุตรครับบอกว่าภูมิพลออกมาก่อนมีเสียงปืนอันนี้โกหก คือมันยิงเสร็จมันค่อยหนีออกไป ทีนี้ ไอ้ช่วงนั้นต้องเข้าใจนะครับว่า มันไม่ใช่ศาลปกติมันเหมือนศาลในประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย พอมีเรื่องเกิดขึ้น ทำยังไงครับ เอาเรื่องเนี้ยมาประโคมเป่าร้อง ปีดีฆ่าในหลวงปีดีฆ่าในหลวงวัชรชัยลูกน้องปีดีเป็นองครักษ์มายิงในหลวงเข้าไปยิงเห็นเลยนะคนนั้นก็เห็นคนนี้ก็เห็นเห็นไวๆเนี่ยไอ้คนซักผ้าบอกว่าเนี่ยแขนเสื้อมีเลือด คือพูดเลอะเทอะไปเรื่อย มีคนได้ยินปรึกษาหารือกันว่าไปนู่นอีก วางแผนจะฆ่าในหลวงปรึกษาหารือกันคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ยังได้ยิน ซึ่งมันเป็นเรื่องไร้สาระ เอามาโจมตีครับในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย ประชาธิปัตย์ไม่ได้เสนอนโยบายนะประชาธิปัตย์เสนออยู่เรื่องเดียวคือปีดีฆ่าในหลวง ก็เหมือนทักษิณโกงยังไงยิ่งลักษณ์โกงยังไงอ่ะ แต่มันจะทำอะไรมันไม่บอกนะ เลือกตั้งประชาชนก็ฉลาดก็เลือกปีดีอย่างเดิมครับ ชนะท่วมท้น ประชาธิปัตย์คิดว่าตัวเองแน่โชคดีไว้ในหลวงโดนยิงเอาเรื่องปีดีฆ่าในหลวงเนี่ยไปตะโกนในโรงหนัง ประชาชนเลือกใครก็เลือกปีดีอย่างเดิม เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เขาจะชนะนะทางเดียวที่กษัตริย์ภูมิพลจะชนะ ทางเดียวที่พวกเผด็จการกษัตริย์จะชนะก็คือยึดอำนาจ ก็เหมือนที่ทางบัทักษิณยิ่งลักษณ์ยึดอำนาจอย่างเดียวเพราะเลือกตั้งแล้วมันแพ้ทุกที สมัยนั้นก็เหมือนกันนะครับ ขนาดใส่ร้ายยังไงประชาชนก็ยังเลือกปีดีพนมยงค์เพราะปีดีเขามีผลงาน ปีดีเขาใจกว้างนะ ให้ประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลเป็นแล้วเจ๊งทุกที เป็นแล้วไม่ได้เรื่อง ทีนี้ไอ้การพูดแบบเนี้ย ก็จะอ้างว่า เป็นการเข้าข้าง พูดข้างเดียว อย่าลืมว่าพอยึดอำนาจเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นเผด็จการ 100% แบบประยุทธ์สมัยนี้นะ มันเป็นรัฐบาลเผด็จการผินชุนวันขึ้นมานี่นะครับเอาในครัวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนการสอบสวนทั้งหมด เอาไอ้คนที่เป็นศัตรูมาสอบ เหมือนอย่างสมัยทักษิณเอาอย่างแก้วสันอติโพธิจารุวรรณเมธการมาสอบมันก็เสร็จ เป็นศัตรูกันอยู่อะ สมัยนั้นเอาพระพิชิตชนคดีครับซึ่งไม่ถูกกันในปีดี พระพิชิตก็อยากจะเป็นอธิบดีกรมตำรวจเขาไม่ได้เป็นเขาแค้นในปีดีแล้วเขาก็เป็นพี่เขยของคึกฤทธิ์เกษณี พินิจชนคดีนี่ไม่ใช่ตำรวจธรรมดาเป็นตำรวจชั่วเลยอะ ไปจ้างในตีมาเป็นพยานเท็จ แล้วตอนนั้นก็มีในเผ่าครับ เผ่าศรียานนท์มาร่วมในการทำทุกอย่างเพื่อช่วย เพราะฉะนั้นในสภาพอย่างนั้นจะให้ในชิดในบุตรไปสารภาพอะไร เพราะมันเป็นยุครัฐประหารนะครับอย่าลืมกรณีสวรรคตนี่ มันพิจารณากันในช่วงรัฐประหารนะ ล้มล้างรัฐบาลเลือกตั้งนะ ล้มล้างรัฐบาลหลวงธำรง ยึดอำนาจ แล้วตอนนั้นใครเป็นรัฐมนตรียุติธรรมครับ เสนีปราโมท แล้วจะไปเหลือเลย เสนีไปที่ปัจจาแล้วก็เหมือนตอนนี้ไพบูลย์พุ่มฉายาสอบธรรมกายเหมือนกันเลย เอาเสนีปราโมทรัฐมนตรียุติธรรมตั้งใครครับเสนี ซื่อตรงมาก ตั้งพี่เขยครับ เอาพี่เขยไปเป็นอธิบดีกรมตำรวจ ดูแลคดีสวรรคต ทำสารพัดครับเพื่อให้ร้ายในปีดี สมัยนู้นก็เอามาฉีดยาขู่เข็นสารพัด และทั้งสองคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยในชิดในบุตรจะทำไง ก็รู้ครับไม่ใช่ไม่รู้รู้อยู่ว่าพวกกษัตริย์พระพิชิตชนคดีรัฐบาลเผด็จการเนี่ยยังไงมันก็ต้องเล่นงานปีดีมันหาเรื่องเล่นงานจนได้ พูดความจริงว่าเห็นภูมิพลเข้าไปยิงมันไม่มีประโยชน์ดีไม่ดีจะเดือดร้อนถึงครอบครัว เพราะมันเป็นยุคที่ป่าเถื่อนเผด็จการเต็มที่นะครับ แล้วยุคนั้นป่าเถื่อนจริงๆนะยุคสมัยเผ่าศรีอานนท์มันยิงทิ้ง ทรมานปิดปากสารพัดที่จะทำ ก็หวังอย่างเดียวหวังว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ย จะมีความเมตตาอภัยเรียกว่า ลดหย่อนผ่อนโทษไม่ต้องถูกประหารครับไปติดคุกตลอดชีวิตแทน แต่พอศาลตัดสินประหารถวายฎีกาก็มีประโยชน์ เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นแผนอยู่แล้วที่ว่าเขาจะต้องฆ่าปิดปาก ให้มันจบครับ มันมักจะมีการอ้างไอ้คำนี้อ้างบ่อยๆนะ อ้างว่าศาลตัดสินไปแล้ว นั่นนี่แหละครับศาลของเมืองไทยนะ ศาลยุติธรรมนะ แล้วในยุคอย่างนั้นเนี่ยจะไปตัดสินยังไง สร้างเรื่องโกหกแม้แต่ไอ้ที่เรียกว่าอนุศาสนาจารย์คนสอนศาสนาเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยให้ในหลวงอนันต์กษัตริย์ภูมิพลชื่อ ในวงชวนกวีนะ ก็ยังให้การตอแหลโกหกว่าได้ยินปีดีพูด ได้ยินว่าต่อไปนี้จะไม่ปกป้องราชบัลลังก์แล้ว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดไปพูดทำไม ทั้งที่ไอ้คนที่ได้ยินนี่ก็ไม่ได้รู้จักกันในปีดีไม่ได้สนิทอะไรกันเลยครับแต่ได้ยินปีดีพูด ในขณะที่กษัตริย์ภูมิพลเองเนี่ยก็ให้การต่อศาลเนี่ย ทำนองให้ร้ายครับ ทำนองปลักปลำซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการปลงพระชนการปลงพระชนคือใครยิงนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวใครยิงไปพูดว่า ในปีดีไม่ถูกกันในหลวงอานันท์ในปีดีถือสิทธิ์ใช้รถยนต์ของในหลวง ในเฉลียวเป็นคนของในปีดีถูกในหลวงไล่ออกจากราชการว่าไปนู่นซึ่งมันเป็นเรื่องโกหก เอาจริงแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องฆาตกรรมเนี่ยไม่เกี่ยวเลย ไม่รู้ศาลประเทศนี้ทำไงนะตัดสินประหารคนโดยที่ว่าไม่รู้ว่าใครยิง ไอ้คนที่โดนประหารนี่ไม่ใช่คนยิงนะ คนยิงนี่ศาลไม่สนใจว่าใครยิงครับ เพราะใครก็รู้ว่าใครยิง มันก็เห็นชัดเจนว่าพิรุธมันเยอะเหลือเกิน แล้วการที่ไปตั้ง อนุชาคือภูมิพลเป็นกษัตริย์มันเท่ากับปิดคดีแล้ว เพราะกษัตริย์ไทยนี่คุณจะไปเป็นผู้ต้องหาไม่ได้นะ ปกติแล้ว เป็นกษัตริย์ไม่ได้นะเพราะเป็นผู้ต้องหา พอเป็นกษัตริย์แล้วก็เลยกลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าศาลเนี่ย ศาลติดลูกกษัตริย์แล้วไปขึ้นศาลได้ยังไงจริงไหม จะตรวจเขม่าปืนตรวจไม่ได้ครับจะไปสอบก็ไม่ได้ กลายเป็นศาลเนี่ยต้องไปฟัง พระบรมราโชวาทของภูมิพล ไปให้การคือไปสอนศาลไปสั่งศาลอีกที จะไปซักค้านจะไป ไล่เบี้ยตอนอยู่ไม่มีครับไม่ได้ ให้การที่มันไม่สอดคล้องยังไงก็ไม่ได้ครับ ถ้าคุณไปพูดมากเข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ112นะ เพราะฉะนั้นก็ธรรมดาครับศาลของกษัตริย์ก็เลยมีหน้าที่ ตัดสินประหารชีวิตไปซะ ตามระเบียบจะได้จบๆกันไป สิ่งสำคัญกรณีนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าใครยิงในหลวงอนันต์เท่านั้นนะ สิ่งสำคัญคือมันทำลายระบอบประชาธิปไตยครับ ในหลวงอนันต์ตายจะตายเพราะอุบัติเหตุตายเพราะอะไรก็แล้วแต่นะแต่สิ่งสำคัญคือมันเป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยนประเทศครับ มันเป็นเงื่อนไขที่ทหารเอามายึดอำนาจ 2490 เป็นเงื่อนไขที่มีองคมนตรีเป็นครั้งแรก แล้วมันเป็นการสถาปนาฟื้น เรียกว่าเป็นเสาหลักเลยเป็นจุดเริ่มต้น ของระบอบเผด็จการราชาธิปไตย แล้วมันยังต่อเนื่องมานะครับไม่ใช่จบแค่นั้นนะ พอมาสมัยจอมพลป.นี่ชักดูท่าไม่ดี รู้สึกว่าเจ้าจะไปยุแย่สฤษดิ์จะมาลบจอมพลป.จอมพลป.เลยเตรียมออกกฎหมายฟื้นคดีนี้ขึ้นมาใหม่ เอามาตัดสินใหม่มีพยานหลักฐานใหม่แล้วกษัตริย์ภูมิพลยิงพี่ชาย 100% ที่จริงพยานหลักฐานมันมีครบอยู่แล้วอะ แต่เขาเก็บ จอมพลป.ก็มีพยานหลักฐานครบเขาว่ากษัตริย์ภูมิพลยิง 100% นะมี แต่ศาลตัดสินแล้วไม่เป็นไรครับเอาเข้าสภา ออกพรบ เพราะว่ามีหลักฐานใหม่ว่ากันใหม่ คดีสวรรคตนี่มันมีผลส่วนหนึ่งนะทำให้เกิดการปฏิวัติเกิดการรัฐประหารรอบสองโดยสฤษดิ์ครับ สฤษดิ์ได้รับไฟเขียวให้รัฐประหารรัฐบาลจอมพลป.เพื่อไม่ให้ฟื้นคดีสวรรคต เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับ แต่คดีสวรรคตเนี่ยมันมีผลมาถึงปัจจุบัน แล้วมันต้องมี112ที่หนาแน่นเพราะว่าคดีนี้มันชัดเจน อาศัยเวลาในการบิดเบือน ในการลบเลือน เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ ให้คนเนี่ยไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็ไปเขียนหนังสือขึ้นมาใหม่
ถามแม่แม่บอกไม่รู้ถามครูครูก็บอกไม่เห็นถามปู่ย่าตายายตอบไม่เป็นเดี๋ยวหัวกระเด็นก็เลยพูดไม่ได้ ถามพ่อก็กลัวพ่อตีถามพี่ละก็กลัวพี่ด่า ถามน้องชายสักทีเถิดนา ถามน้องชายได้คำตอบออกมา ว่าคนไทยชื่อแบะแบะแบะ